อืมพระสงฆ์สั่งไว้เลย
กินเยอะใช่ไหมกินเยอะอ้วนเหรอ
กินมากเนี่ยพอแล้ว
โอ้ ไม่บ้านกูชีวิตจริงนะกูกินบ้านกูนะ
เออทำไมว่าเจ๊อย่างนี้อ่ะ
ไม่ได้กินบ้านชาวบ้านเลย
กินฟรีทุก
เออ
ก็ทำกันเรียบร้อยในบ้านน่ะ
บ้าน กิน
อิ่มจังตังอยู่ครบกับเราอ่ะ
กินฟรีทุกบ้าน
ดูพูดจาสิ
โอ้ยพูด จริงเลยนะ
ทองน่ะสวยนะ
พระสงฆ์บอกว่าจะไปบอกตำรวจให้
ป้ารัตนา คิมิโนโตะนะครับ
นู่นนู่น
เจ๊
คิมิโนโตะคุมาเกโตะ
ว่าเอ๊ะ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 ว่าเอ๊ะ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 
พี่เลย
ว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ่ะพูดตามนะ ว่าเอ๊ะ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 
โอ้พูดไม่ได้เลย
อ่ะเอา FC เขาต้องการ
เอา
FC ต้องการ
เอาจานให้
วอเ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 อ
เอาไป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 
อ๋ออ่ะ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 
ไม่ต้องสอนอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่โนดมาแอบยิงเลย
ว่าเอ๊ะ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 เอาก่อน
พี่โนดมาหลายคน
ว่าเอ๊ะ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 เอาเร็วว่าเอ๊ะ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 
เดี๋ยวจานให้นะเดี๋ยวจาน
วอเอเอเอ
อะไรนะ
อะไรนะ
ไม่ใช่เสียงนี้อะไรนะ
เจ๊ไม่สบายใจเลยนะช่วยด้วย ไม่สบายใจเลยนั่นไงกวักมือกันเลย
อะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยว
อะไร
พระสงฆ์บอกเดี๋ยวจะตามตำรวจมาให้
มันอะไร เป็นอะไร
เป๋าตังค์เปล่า
เป็นอะไร
เป๋าตังค์ที่คุณหมอแล้วไม่ดู
เป็นอะไร
ก็นี่แหละเจ๊หนูไม่สบายใจ
คุณบอกตามเขา
เป็นอะไรล่ะ
เลย
เป๋าตังค์ที่คุณหมอไหม
ใครทำอะไร
ไม่มีใคร
หมอจะได้คืน
ไม่เสียงนี้ใครทำอะไร
ทำ
ทำเสียงไม่ทำเสียง
ไม่มี
ทำเสียงก่อน
ทำเสียงไม่บอกเขาว่า
ว่าจะไง
มาทำอะไรนี่มาทำอะไร
ท่านคู่
เข้าหรือยัง
พอหยุดแล้วนะเจ๊ไม่
เข้าหรือยัง
เจ๊สั่นเลยเนี่ย
เข้าหรือยัง
พี่สั่งให้หนูยังล่ะ
สั่งเขาหรือยัง
ไม่รู้เลยนะเนี่ย
สั่งให้จะกินอะไร พูดมาสิ พูดมา
ทานกับข้าวที่เนี่ยกินเนี่ย
ไอเสียงนี้ จะกินอะไร
ไอ้ต้อยเร็วเลย
แล้วก็ไม่ต้องแดก
ดูนั่น เดี๋ยวพี่โนดมาชีวิตจริงพระสงฆ์บอกใจเย็นๆ
อ่ะวอเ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 อ
ทำมือด้วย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 
เอาก่อน
เอาวอเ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 อ
ไม่ต้องมองหน้ามองตรงนู้น
พระสงฆ์ก็บอกเอาเรื่อง
เอาที่ไหน
นี่แหละเขาให้คนบ้านใต้มายิง
มายิงใคร
ยิงมึง
ยิงทำไม
ไม่ใช่คนจริงในบ้านนี้เลย
ไม่คนจริงแล้วคนที่ไหน
ลูกพ่อลูกแม่
ลูกพ่ออะไร
ไม่ต้องถาม
นี่แกจะบอกไม้ไผ่ใช่ไหม
ทุกคนฟังด้วยนะ
ฟังอะไร
น้องเจไม่สบายใจเลย
อ๋อเดี๋ยว
เหมือนกันไม่สบายใจ
เนี่ย เอวเราด้วยเนี่ย
ไม่ได้จิ้ม ไม่
หมาจิ้ม
มาที่ไหน
โอ้ยจริงๆนะชีวิตจริงจะต้องเล่าให้ที่บ้านฟังหมดเลย
เล่าไปเลยเล่าไปเลย
แน่นอนเลยแต่
เล่าเมื่อไร
ไม่ต้องถาม
หัวเอะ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 เร็วหัวเอะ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 
เดี๋ยวจานให้จานนะ
โอเค
อ่ะหัวเอะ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 
อะไร
จานแก
หัวเอะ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 
มาหนึ่ง
เอาเอะเอะยัง
ไม่เอะแล้วพี่
เอะก่อน
หยุดได้แล้ว
ไม่ เอะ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 
น่ะมากันแล้วตำรวจ
ใครมา
เขากวักมือเรียกเราเนี่ย
เอาก็ฝักอยู่นี่
นู่น
ไม่เห็น
เห็นที่เด็กเขาก็ยิงแล้ว
อย่าโกหกและตบปาก
น้องดูเขาพูดนะ
เขาให้ทำอะไรคะ
คืนนี้ไปนอนกับพี่ติด้วย
อ๋อพี่ตีพี่นอนเหรออุ้ยแล้วใครจะนอนเราล่ะ
คืนนี้พี่ติอารัตนาไปนอนด้วย
เฮ้ย
ทำไม
ช่วยด้วย นั่นบ้านโอ้โหแถวนั้นกวักมือเรียกเราเลยนะ
พี่เจ๊มานี่แป๊บเดียว อ่ะ คืนนี้พี่เอารัตนามานอนด้วยนะ ได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
เนี่ยมาแล้ว
ลืม
พี่
ทำไม
สาวลืมสาวสกลแล้วถ้าไปนอนป้า
ทำไม
พี่ติมารับตัวแล้วค่ะ
เจ๊จ๋า
จ๋า
น่ารักจริงๆเลยอ่ะ
สุภาพ
นอนไหม
พูดเพราะๆกันนะพระสงฆ์เนี่ยชีวิตจริงเขาพูดนะ
ไปนอนด้วยกันไหมจ๊ะ
มึงไปนอนกับหมา นี่พี่ชายเราเป็นตำรวจนะเยอะเลย
อะไร
พระสงฆ์พูดอย่างนี้
พูดที่ไหน
กูไม่พูดอะไรแล้ว
พูดเมื่อไร
น้องหนูมันทำเราเนี่ย
ทำอย่างไร
เนี่ย คนก็มาแอบมองเยอะเลย
ทำอย่างไร
ทำอย่างไร
ตบปากเลย
โอ้ยตบกูมึงตาย
เอาได้เลย
เดี๋ยวคนแถวนี้ก็จะยิง
ตบจูบด้วยตบและจูบ
น้องดูแลเจ๊นะ
ได้ค่ะ
เอาปากมาจูบเลย มาจูบ
นี่นะชีวิตจริงนี่ฉันเล่าให้พี่โนดเพื่อนตำรวจเยอะเลยมาบ้านกัน
วันนี้ไปทำอะไรมาขอ FC ดิ
ไม่ได้ทำอะไรละค่ะ
แล้วไปด่าใครมา
ไม่ได้ด่าใครเลยค่ะ
ด่า
ด่าใครล่ะ
เห็นว่าไปฉี่รถด้วยใช่ไหมวันนี้
นั่นดูน้องดูเขาพูด
จ๋า
ฉี่ข้างถนนน่ะ
นะ มึงแล้วมึงฉี่ทำไมที่ถนนล่ะ
วัน ป้าฉี่ทำไม
ที่รถยนต์วิ่งน่ะ
แน่เนี่ยเขาฉี่
เขาฉี่
พี่จะได้ปากนั้นเจ็บเอื้อ แล้วก็ผ่านรถอยู่ข้างรถอ่ะ
ดูนั่นดูนั่นนะ
ไม่ไหวแกชอบเอื้อแบบว่า
คนแต่งเรื่องอย่างนี้ให้ตายแล้ว
ให้ตายเลยค่ะ
ชีวิตจริงเจ๊เป็นคนดีนะดีมาก
ไม่ดีเลยปากเหม็น
มึงอะ เฮ้ยเดี๋ยวจะบอกพี่โนดหมดเลย
บอกเลยเอาดิ
โอ้ยทำนั่นเอามือมาแทงคอเรา
อุ้ยอุ้ยทำเจ๊เดี๋ยวเหอะ
มาเลยมาเลย
มา
เขาเนี่ยเขากวักมือเรียกเรา
ใครปากไม่เห็นมีใครหมา
มีเนี่ยเขาแอบ
มีแต่หมากระดิกหางอ่ะ
พูดอย่างนี้นะกูเอาความจริงแน่เลย
พูดมาเลย
คนมันตายอ่ะ
ตัวเอาเปล่า
น่ะมันที่เอวเจ๊เจ็บแล้ว
จี้ที่ไหนจี้ที่ไหน
นี่มองไม่เห็นก็ละกูเจ็บเอวนะ ทำกันอย่างนี้นะพระสงฆ์มึงจะตายกันเร็วนะ
เฮ้ย
ไอ
แม่ค้าเก็บตังค์ก่อนกินใช่ไหมร้านเนี้ย
อ๋อ
เอาพอเก็บตังค์ก่อนกินร้านเนี้ย
น้องดู
500มา
พูดนะ มาเก็บไม่เก็บตัวมันเนี่ย
500ครับเช็คบิลก่อนเพราะว่าถ้าหลังเช็คบิลคุณไม่เคยจ่ายตังค์
น้องดูเขาพูดนะ
เก็บก่อนแดกเลยเก็บก่อนแดกเลยมาพี่เก็บก่อนเลยเดี๋ยวไม่ได้ตังค์
ไม่ต้องเก็บแล้วเก็บมันนั่นแหละ
เก็บก่อนเลยครับ
เรื่องใหญ่เลยเนี่ยให้เก็บเงินเนี่ย
500พี่เก็บเลย
นี่เขาพูดนี่เขาเป็นเจ้าแม่ฉันในการขาย
เจ้าแม่
ของกิน
โอ้ยเป็นเจ้าแม่คนนี้
เจ้าแม่ด้วย
เจ้าแม่
ใช่พูดถึงเปรียบเทียบเขาให้คนใหญ่คนโต
เออเอาดิ
คนที่เหี้ย
เออมาสิมาสิ
เดี๋ยวพี่โนดมาศักนินมา
เออมาสิ
พระสงฆ์พูดอย่างนี้
เจ๊
มาสิ
เก็บตังค์ก่อน
ไม่ต้องเก็บนะน้อง
ไม่งั้นไม่จ่ายนะ
เก็บไอ้คนนี้มาเลยเนี่ย
เฮ้ยคุณแดกคุณก็ต้องจ่ายเองสิ
มึงยัดมึงก็ต้องจ่ายเองดิ
อุ้ย
แล้วป้าจะแดกหรือเปล่านะ
มึงชี้อย่างนี้นะชีวิตจริงกูจะบอกบ้านกูหมดเลย
ดันป้าเขาขึ้นรถไปเลยต้องกินขึ้นรถ
เฮ้ย
ไม่ต้องเอาตังค์
น้องช่วยเหลือเจ๊นะ
ได้ค่ะได้
ไปขึ้นรถ
ดูนะมันไล่เจ๊เนี่ย
ไปขึ้นรถเลยไหมกินแล้วขึ้นรถ
ทำไมอ่ะ อุ้ย
เก็บค่าน้ำใช่ไหม500ไปจ่ายค่าน้ำไปเลย
นี่ดูมันให้เจ๊จ่ายไงล่ะกูไม่ได้กินน้ำนะมึงแดกนะ
ถ้าไม่มีเอาทองแทนก็ได้
ทองไป
เขาบอกแล้ว
ไปเลย
ป้าไปไล่แม่ค้าเขาได้ไงแล้วจะแดกอะไรกันนะ
เราอยู่ร้านเขาเนี่ยเราอยู่ร้านเขาไปไล่เขาได้ไง
ดูมันพูดกับเจ๊นี่แต่ละ
เออเราอยู่ร้าน
คำแต่ละคำ
ไอ้นี่ตายแล้ว
เราอยู่ร้านเขา
พี่โนดเอาจริงเลยมีเพื่อนตำรวจเยอะเลย
แดกมันไม่เหลือเลยเนี่ยเอาทองมาเลย เอาทองมา เอาทองมาเลย
เจ๊ หนูเจ๊ไม่สบายใจเลยนะ
เออเดี๋ยวหนูจัดการให้นะ
นี่มันเมียฉัน เอาทองมาเลยพี่เดี๋ยวเอาทองไปให้มา
อย่า
ก็เอาทองไปจ่ายแทน
เนี่ย ชีวิตจริงกูจะบอกกับพี่โนดพี่ศักดิ์นิน
เออ
มีเพื่อนตำรวจเยอะเลย
บอกว่าไง
ให้มายิงไอ้นี่ตายเลย
เอาทองมาก่อนก่อนยิง
เจ๊ไม่ให้ไม่ให้ของเจ๊
เอาทองจ่ายเอาฟ้า
ไม่
เอาเก็บ
เจ็บ
มาเอาทองมาก่อน
โอ้ยแม่เย็ด
เอาทองไปจ่ายเขา
เนี่ยน้องช่วยด้วย
ของแม่เขา
ไม่ใช่มันต้องจ่ายค่ากับเขา
โอ้ย
เจ๊กินไปยังอ่ะ
ยังไม่ได้กินอะไรเลยนี่มันเอาถ้วยไว้ไหนล่ะ
เออ เอาถ้วยเจ๊ไปไหนล่ะ
เอาทองมาก่อนก็เอาทองไปเสร็จกับข้าวก็จะมาไง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย เดี๋ยวมากันแล้วเป็นฝูงไอ้เพื่อนพี่โนด
เป็นฝูงเลย
เฮ้ยเอาทองมา
เดี๋ยวไม่สบายใจเลยนะเนี่ย
ไม่งั้นไม่ได้นะเร็ว
ไม่มันเข้าไม่ได้นะมัน
ไม่งั้นเราไม่ได้ข้าว
ดู มันพูดกันนะ
เราไม่ให้ทองเขาเอาข้าวมาส่งเราไม่ได้
พูดจาไม่ดีเลยอ่ะ พูดจาไม่ดี
มาเอาทองมา
นี่มันติดอย่างเงี้ยนะ
เอาทองมาจะได้เอาข้าว
แม่เย็ดไอ้แม่เย็ดไอ้แม่เย็ด นี่คนเขาแอบกวักมือเรียกเราแล้ว
มาเอาทองมาจ่ายร้านค้าเขาเลย
มึงไม่ต้องพูดอย่างนี้นะ
จะได้จบ
ไอ้สัตว์ ช่วยด้วยช่วยด้วย เอาละเริ่มกวักมือเรียกกันแล้ว
มากันแล้ว มากันเต็มเลย
ไม่มีโต๊ะอื่นไม่โต๊ะอื่นตกใจ
มา
น้องดูมันทำกับเจ๊เนี่ย
อย่ายุ่งกับเจ๊นะ
เอาทองแถมตังค์เนี่ยร้านเนี้ยเอาทองแถมตังค์นะเอาทอง
นี่พวกพี่อย่าไปทำมันนะมันปากหมาที่มากินของบ้านนี้น่ะฉันเป็นพยาบาล
เออ ใช่
มันเป็นควายพี่ชายฉันเป็นตำรวจ
เออ
พี่โนดเดี๋ยวมาแล้ว
ไม่งั้นอาหารเขาไม่มาผมหิวข้าวอ่ะ
มึงก็ไปแดกขี้ดิ
มาเอาทองมาให้เขาเลยจำนำก่อน
ดูดิ น้องช่วยเจ๊มั้งสิ
มาเดี๋ยวหนูช่วยเลย
น้องเจ๊มั้งเจ๊
ทำไมอยู่เฉยล่ะทำไมอยู่เฉย
เดี๋ยวนะชีวิตจริงนะ
ทำไมอยู่เฉย
กูจะบอกพี่ศักดิ์นิน
ไม่ต้องบอกใครเอาทองมาก่อน
เออ มาเออ เดี๋ยวหนูเอาอะไรส่งให้เจ๊มีดที่อยู่ในกางเกงอ่ะมีดกางเกงเอาให้เลยมีดกางเกงเออ เออ
พี่เป็นคนดี
เอาทอง ไม่ต้องเอาทองมาก่อนเอาทองมาคืนเขาก่อน
มึงไปอยู่บ้านอื่นเลย
ตอนนี้ไงต้องเอาทอง
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กระเบือหน้าควาย
อย่านะเอาทองให้ไปเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มาเอาทองมาพี่กับมาเอาทองมาทองเลย
พี่จะไปเชื่อมันนะฉันเป็นน้องมโนดที่เป็นตำรวจฉันทำความดีในบ้านฉันไม่ได้หยิบของใครเลยมีไอ้นี่มาอยู่บ้านฉันคือขี้ข้า
เออ
เฮ้ยทองมา
โอ้ยมึงทำอย่างนี้นะ
เอาทองให้กลับไปดิ
เดี๋ยวเหอะ จะให้พี่โดดยิงมึงเลยนะ
มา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 
น้องช่วยเจ๊ด้วย
ได้ค่ะ
เอาทองมา เอาของกินกันมา
จะไม่แทงท้องมึง
มาแทงเลยมาแทงเลย
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กระเบือ
โอเคพอแล้วเดี๋ยว
อาจารย์หมอ
โอเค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  โอ้โอ้รักกันรักกันรักกัน
อาจารย์หมอ
จบลงด้วยดี
สงสัยไม่ได้กินข้าวแล้วเขาออกมาหมดเลยไม่ได้กินข้าวหรอกไม่มีหาข้าว